สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง SMB สล็อตอันดับหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นทุกๆสัปดาห์เลยที่เราจะกลับมาพบเจอกันอีกนะ ทุกๆ week เลยทีเดียวนะ ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาเล่นเกมในค่าย พี เอส ในช่อง สล็อต My Bet นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะลง bet เดิมพันกันไปที่ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นเกม Master ห้าห้า นั่นเองนะ ซึ่งเป็นรูปสุนัขไซบีเรียนฮัสกี้นั่นเองนะ ซึ่งก็น่ารักมากๆเลยนะ ซึ่งเป็นแบบออกใน feel แบบเชฟนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะลง bet เดิมพันกันไปที่ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็เป็นเหมือนการมารีวิวเกมสล็อตในช่องสล็อตอันดับหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งชื่อว่าช่อง SMB ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งก็ใครที่อยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวจะแปะลิงก์สำหรับเข้าเกมเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งช่อง สล็อต My Bet เนี่ยเขาก็มีหลากหลายเกมค่าย พี เอส ให้เราเลือกเล่นนั่นเองนะคะ ซึ่งใครที่ ไม่รู้ว่าจะเริ่มเล่นเกมไหนก่อนก็ลองไปหาดูในช่อง SMB สล็อตอันดับหนึ่งของเราก็ได้นะ ลองมาไล่ดูก่อนก็ได้ว่าแต่ละเกมเนี่ยมันมีวิธีการเล่นยังไง มีการลง trick เดิมพันยังไงบ้าง ก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาดูกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงไปเล่นจริงๆนะ ซึ่งช่องทางการเข้าเกมช่อง สล็อต My Bet ของเราเนี่ยเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะ แล้วก็เข้าไปกดเล่นกันได้เลยนะคะ รับรองว่าเขาแตกจริงแตกจังมาก นี่ได้ free spin กันไปแล้ว เจ็ด ครั้งนะ มา เราต้องมาลุ้นกันว่า bet เดิมพันสามสิบ บาทของเราเนี่ยจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นะ ซึ่งเนี่ยวันนี้เราก็ถือว่าเป็นการมาเล่นเกมในค่าย พี เอส กันแบบสุดปังกันอีกเช่นเคยทุกๆสัปดาห์นั่นเองนะ มาตอนนี้ก็เหลือการหมุน free spin กันอีกสี่ครั้งเท่านั้นนะ อ้าว โอ้โห big win จ้า ได้กันไปเท่าไหร่เนี่ย big win ของเรา มาหมุนกันเรื่อยๆเลยนะ คือมันลุ้นกันทุกๆแบบทุกๆนาทีนั่นเองนะคะ ซึ่งก็บอกไว้ว่าในค่ายเนี้ยเขาแบบไม่ ไม่นานอ่ะ ก็แตกแล้วอ่ะทุกคนต้องมาเล่นกันดูนะ จริงๆ มามามายังไงต่อ เก้าร้อยไหมนะ โอ้โห เก้าร้อย บาทนะคะ กับการหมุน free spin ไปที่สี่ครั้งเองนะเมื่อกี้นะ อือหือ มา ยังไงต่อ อีกหนึ่งครั้งสุดท้ายนะ ต้องลองมาลุ้นกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ แต่ช่วงนี้เนี่ยฝนตกหนักมากก็ฝากให้ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยนะคะไป หนึ่งพันหกสิบห้า บาทนะคะ มาแบบพอประมาณนะ ใครที่อยากเล่นก็ลองหาเล่นกันได้เลยนะคะสำหรับ ในสล็อตในค่าย พี เอส นะคะ จากช่อง สล็อต My Bet นั่นเองนะ ซึ่งเป็นช่องสล็อตเกมที่มีหลากหลายเกมให้เราเลือกเลยนั่นเองนะคะ มา ก็วันนี้ก็ได้กันไปแบบ พอกรุบกริบนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมาเล่นเกมอะไรในค่าย พี เอส ในช่อง สล็อต My Bet อีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้รักษาเนื้อรักษาตัวกันไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ บ๊ายบายค่ะ